น้องปายจ้า น้องปายจ้า น้องปายทำอะไรอยู่คะ น้องปายทำอะไรอยู่คะ ไปลูก ลูกบอล ลูกบอลสีเขียว จ้า บอลสีเขียว ลูกบอลสีเขียว นู่นไปเอาแล้ว ลูกบอล ไม่ลูก ไม่พี่อันดาให้ใช่ไหม เอาลูก อันเฮ้ย คือแอบมีเหรียญโปรยทาน ใครให้หนูลูก ฮะใครให้หนู ของใครเนี่ย เฮ้ยมันมาตอนไหนอ่ะแม่ไม่รู้ด้วยเนี่ย เฮ้ยมาตอนไหนสวยจังเลยอ่ะลูก เอ้ยเหรียญโปรยทานใครให้หนู ของพี่คงแข่งไง อ้าวสวยจังเลย แม่โอ้ยอันนี้สวย เนี่ยว่าอีพับขายแม่ยังทำไม่ได้จ้ากันเลย ของพี่ อันนี้เอามาทำไมนี่ ใครอีดูอะไรนี่ ไม่ต้องใช้ความสามารถใดๆเลยอันนี้ แค่ <laughs> แค่มาห่อเหรียญเฉยๆนี่ อันนี้มันพังแล้ว ของพี่นี่ของพี่ของแข้ง โอ้ยพังแล้วดอกไหมดอกกุหลาบ อืมแต่ดาวดาวสวยจังเลยเนี่ยไม่ชอบ ดาวระยิบระยับเลย โอ้ สวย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  อืมดอกกุหลาบ ดูใน YouTube ได้ก็ทำไม่เป็นเหมือนเดิม อย่าลูก ไม่รู้ผ่านมือใครสกปรกมาก เล่นอย่างอื่น หรือว่าปู่หนูเก็บมาให้หนูลูก สงสัยแน่เลย เพราะพี่ของแคงมันเก็บไปหมดแล้วของมัน ปู่เก็บไปแห่ แห่นาค สงสัยปู่เอามาให้หนู <laughs> ปู่คือได้น้อยแต่ ปลา ลูกปลาเป็นลูกปลาลูก จ้า อืม ปู่เก็บเหรียญมาให้หนู อาจ้าจ๋า จ้าจ๋า เมื่อไรผมจะยาวลูก เมื่อไรผมจะยาว ขอบคุณชุดสวยๆ จากคุณครู คุณป้าต้องตา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ซื้อมาให้หนูหลายชุดเลย อันนี้ใครให้ลูก นาเก๋ให้นี่ อันนี้ เอาบาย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 น้องปาย น้องปายฝันลูก น้องปายฝัน น้องปายฝันคะ น้องปายฝันคะ จ้า อย่าไปอมลูกอย่าไปอม บายบายอ่ะจ้าจ้า จ้าจ้า บายบาย